สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kittinan Haoaosa รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภพพร สร้อยเพชร รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจออกไปศึกษาเกี่ยวกับปัญหาช้างป่า ในเขตพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านซอย สิบสี่ ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกล่าวถึงคำว่าช้าง ช้างมีบทบาทสำคัญในทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ช้างถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัย จวบจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน
ในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เคยใช้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือก จึงได้รับการยกย่องเสมือนเจ้านายชั้นเจ้าฟ้า และช้างมีส่วนสำคัญในการปกป้องเอกราชของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ช้างป่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ปัญหาช้างป่า เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและผลักดันช้าง ซอย สิบสี่ ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ร่วมมือกันเร่งผลักดันช้าง ที่เข้ามาใกล้ชิดบริเวณบ้านและสวนของชาวบ้านมากเกินไป
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะช้างออกหากินในเวลากลางคืน กินพืชผลในไร่ของชาวบ้าน สร้างความเสียหายต่อพืชเกษตรกรในพื้นที่โดยรอบ และสร้างความเสียหายให้กับประชาชนในละแวกนั้นๆด้วย มารื้อข้าวของเครื่องใช้ ทำลายบ้านเรือนเสียหาย วิธีเฝ้าระวังช้างเพื่อไม่ให้ช้างป่าเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับพืชเกษตรกร หนึ่ง น้ำส้มสายชู แขวนไว้ที่รั้ว สอง พริกสดตำและทาติดกับผ้าแล้วแขวนไว้ที่รั้ว สาม รั้วไฟฟ้าที่ใช้กับปศุสัตว์ สี่ สัญญาณเตือนและชุดเฝ้าระวัง
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เชิญคุณน้าแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายการทองเจริญนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับผม
ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาช้างป่าในชุมชนนะคะว่า ช้างป่าที่ลงมาค่ะ มีวิธีจัดการอย่างไรให้เขากลับสู่ป่าเหมือนเดิมคะ
วิธีจัดการสำหรับ ในพื้นที่นะครับเบื้องต้นก็คือว่า ถ้ามีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีช้างมาบุกรุกเข้ามาในสวนและทำลายพืชสวนแล้วเราก็จะจัดชุดจิตอาสาหรือว่าชุดผลักดันช้างเนี่ยเข้าไปผลักดัน โดยการใช้วิธีการระมัดระวังที่สุดคือใช้หัวไฟจำนวนคนในการผลักดันเป็นหน้ากระดาน เพื่อผลักดันช้างกลับเข้าคืนสู่ป่าครับ
ค่ะ แล้วช้างป่าที่ลงมาค่ะ มีอันตรายหรือว่าทำร้ายคนในชุมชนบ้างไหมคะ
ในเบื้องต้นนะครับช้างที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช้างที่ ไม่มีอันตรายมาก แต่จะบอกว่าไม่อันตรายเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาก็เป็นช้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอช้างเราก็ขอให้อยู่ห่างๆหน่อยหรือว่าถ้าอยู่ในบ้านก็ขอให้เปิดไฟรอบๆบ้าน เพื่อจะได้สังเกตได้ว่าช้างนั้นอยู่ตรงไหนและขอให้อย่าออกมาจากบ้านนะครับหรือว่าถ้าจำเป็นต้องออกมาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าขอให้ใช้ไฟฉายซึ่งมีกำลังส่งแรงๆสูงๆหน่อยก็จะได้เห็น ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับพยายามอย่าใช้อะไรที่ ไม่ค่อยเห็นหรือว่าไฟฉายที่มีกำลังส่งน้อยๆแล้วก็อย่าออกมาคนเดียวนะครับ ครับ
ช่วยแนะนำวิธีที่ต้องปฏิบัติเมื่อเจอช้างหน่อยค่ะ
เมื่อเจอช้างนะครับ อย่าง การปฏิบัติเมื่ออยู่บ้านในข้างต้นได้บอกไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอช้างในระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหรือว่าเจอช้างที่อยู่นอกบ้านหรือว่าออกไปไปในสวนแล้วเจอช้างเนี่ยอย่างแรกสุดเลยคือพยายามอย่าเข้าใกล้นะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องวิ่งหนีนะครับดูก่อนว่าช้างมีพฤติกรรมอย่างไรและค่อยๆเดินก้าวออกมาอย่างเงียบๆนะครับไม่ต้องทำให้เขาตกใจแล้วก็ไม่แสดงอาการหวาดกลัวมากจนเกินไปเพราะเขาจะรู้สึกว่าถ้าเราหวาดกลัวเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาทำร้ายเราได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอฝากเตือนก็คือเวลาถ้าเราอยู่ช้างหรือว่าเจอช้างเนี่ยขอให้มีสติก่อน และก็สังเกตพฤติกรรมและค่อยๆถอยออกมาถอยออกมาจนกระทั่งพ้นจากเขตอันตรายครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์ป้าเกี่ยวกับช้างป่านะคะ ป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าออนค่ะ
ค่ะ อ่า ช้างป่าที่ลงมามีผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยและสวนผลไม้ของป้าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็มีบ้างบางทีก็มาหากล้วยดึงเคลียร์ออกเงี้ยแบบว่าขนุนเงี้ยเออ
อ๋อ
มันก็มีผลกระทบอยู่นะ
อ๋อ แล้วพฤติกรรมของช้างป่าที่ลงมาเขามีพฤติกรรมแบบไหนบ้างคะ
ก็เขาก็ไม่ทำอะไรมากบางทีก็เดินมาคนก็กลัวอยู่แล้วเนาะเออบางทีอาจจะหาอะไรไม่ได้เขาก็ดึงไงอย่างต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยเขาก็โค่นอ่าโค่นดึงออกหมดอ่า
อ๋อ อ๋อ แล้วเวลาที่ช้างลงมาแล้วก่อความเสียหาย มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือช่วยเหลือบ้านป้าบ้างไหม
ก็ ก็พวกผลักดันช้างพวกจิตอาสาเนี่ยก็เราก็แจ้งเข้าไปเขาก็มา จ้ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ